เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายคนหลายท่าน เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ บางท่านก็ส่งเหรียญมาให้ช่วยประเมินราคาบางท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็ต้องบอกนะครับว่ามีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปบ้างนะครับก็อยากให้มองเป็นเรื่องปกติ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งขออนุญาตเข้ามาพูดถึง เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเหรียญแบบนี้ กำลังเป็น เขาเรียกว่าออกมานะครับเป็นเหรียญออกมาแล้วราคาสูงด้วย เหรียญนี้ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ ออกมาจำนวนมากเราจึงนำเหรียญนี้เข้ามาพูดมาคุยกัน สำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันราคาสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาท เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนี้นะครับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขอเท้าความนิดหนึ่งเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้น แล้วเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยอยู่ในกรมธนารักษ์ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ มีการนำออกมาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญแล้วก็ที่นำออกมานี่ก็คือนำไปจ่ายแลกนำไปแลกนะครับให้กับโรงกษาปณ์โลกนะครับตอนที่มีการประชุมโรงกษาปณ์โลกกัน แล้วก็เหรียญที่อยู่เห็นเห็นกันอยู่นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับ ห้าถึงเจ็ด เหรียญที่มีออกมาขายกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็สูงอยู่ ทีนี้ครูโด่งอยากจะมาเตือนนะครับ ตอนนี้นะครับ ในกลุ่มเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ มีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นเหรียญปลอมแปลงออกมานะครับ นั่นก็คือนำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไปตัดหางออกนะครับ พอไปตัดหางออกปุ๊บ ก็ทำให้ใกล้เคียงกับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครูโด่งอยากจะเตือนนะครับ เหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ออกมานี่ คนที่เป็นนักสะสมมือใหม่นี่ ปกติแล้วเหรียญนี่ก็จะอยู่ หนึ่งล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครนำเหรียญปี สามสาม แล้วราคา หนึ่งแสน บาทมาจำหน่ายให้ อย่าเห็นของถูกนะครับ อย่าเห็นของถูกด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งนะครับ ถ้าเจ็บแล้วโอ้โหมันช้ำมากๆเลย นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ เริ่มมีออกมา ยังไงก็ดูแลตัวเรานะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.